อ่าอัดเดียวครับ
หนังว่าจะ
อ่า นี่นี่ใช้เรียกว่าก่อน
เอาไว้หรอเดี๋ยวพูดได้ว่าจะจะ
ทำรองเท้ารองเท้าแตะ ทำรองเท้าแตะ
ว่าจ้างทำรองเท้าแตะว่าแบบนั้น
ฮะ
คือว่าแต่โรงงานมันก็ไม่ใช่ให้เล่นหนัง
หมดยาว ก็
ว่าที่ทำงานกับแต่ปลักว่าแต่นู่นก็ไม่ให้เล่นหนัง
ได้
เล่นหนังอันบัดนี้ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ก็เรียกว่าวาดก็บุญในเมือง
โยกเร็ว
เออ
พูดในกรุงเทพ
ทำรองเท้าแตะตัว
ไอ้ มึงไงเดี๋ยวใต้ใต้ทำไมเลยเนี่ย
ได้คนเก่งเจ้
อยากได้เหมือนกันนะ ไม่อยากคงดึงหนังเจ็ดวาทมึง
โดนได้ดูใจโยกไอ้เจ้า
เออ
บางคนวิตา
มัน
พ่อที่พ่อ โอ้กูเลยไอ้นี่มันเสียตาเร็ว
นั่นนั่นนั่นสมัยว่าดีที่วันนั้นกับวันนั้นได้เที่ยวใต้เลยที่เห็นวันนั้นตาลุ่ม เออเห็นไอ้นี่ตาไม่ลุ่มเลย
มันตามันบันนันนะพอมาคิวมันต่ำก็เรียกว่าคิวมันต่ำ มันทุระพื้นหวานคิวมันต่ำ
อ๋อพิษ
วันนี้นะดินเราทำเป็นหัวด้านตีเดียวโดยดีไม่ต้องผาดไม่ได้
ไม่นะตามนี้มันต้อง ขาดไหมขาดไหม ขาด มันคืออะไรมันขาดพิษ ทำอันนี้ดีกว่า ขาด พิษว่าเรื่องตอนพิษ ทำรองเท้าแตะตัว
ยองตามมาลิเอง แรงของวังเลยนะ
เยี่ยจะทำรองเท้า
เราอย่าเล่นเรื่องโบ้นะมันไม่ได้ยินกองมันอยู่ก่อย
มัน
เล่นกันนัดนัดก็ดาวตีเลยคนเหมือนกันนี่
ว่าจ้างทำเครือกพุ่มทำเครือก
เออวันตีเลยกองมันนี่
นั่นอะไรเลยแต่มัน
ทำเครือกโบราณบอกว่าไป เครือกโบราณ
ทำเครือกโบราณ
มัน
ไปเจ็ดรุ่นนี่กูต้องซื้อเชือก เพราะว่าวันนี้เจ็ดยัง
ไอ้ไอ้กูไม่ยกเลยกูจบไอ้ดิ้วนี่เนี่ยว่ามึงเกี่ยวนี่นั่นแหละเจอจริงนะกันกันได้กูคนคนหนึ่งหัวมึงการเลี้ยงวัวแล้วก็ต้มน้ำเอออะไร ดีว่าจนหนึ่งร้อย
นี่ก็ตัดตัดเลยตัด ตัดส่วนที่สามส่วนที่เหลือ
เนี่ยว่า วัวมึงเลี้ยงวัวดีว่าดิ
ตัดส่วนที่เหลือ
อันตรงกลางแค่ตัวก่อนนะเพื่อมันจับ
ว มันใจอย่างแน่มันปาดมาหนังนู้น
ไม่ดูเดี๋ยวที นั่นนะ
มันได้แล้ว
เออนั่นที่กูหมายถึงก็คือขาขาดปานนั้นเนี่ยแต่ขาดแบบวัวด้านทีเดียวไม่ต้องจ้องอันปานนั้นนะดิน
มันได้
ที่กูเล่นกัน เอาเอาต่างใหญ่ปานนั้นเนี่ยแต่ขาดแบบอันเดียว
ต้องขาดช่องนั้น
ก็มันเห็นด้วยกับที่นั่งเป็นเป็นเป็นนะ
มันได้ชื่อครับ เนี่ยคือทำบัวซ่านครับทำบัวสาร น้ำเกลือบัวสาร นี่อร่อยโนด
ไม่เอาไปถุงนักเตียนเลย
เออเดี๋ยวนี่เดี๋ยวกูตีแล้ว
อร่อยโนด
เออ ร่อนเนี่ย กูเครียดอย่างเดียวนี่ตุ้งมันนี่ปวดนี่ตึงมันเดี๋ยวข้าวข้าวอยู่นี่
เออนี่อ๋อนี่ทิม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 เก็บข้างๆเม็ดเดี๋ยวป่าที่
ปวดนี่พอแดดออกแล้วมันแทบหน้าหน้าเลยเดี๋ยวแววแวว
ใช่แบบนั้นนะ ลูกก็มาดูอะไร
อ๋อ
มาทำรถ
มาเองกูนะ
คนหนึ่ง
เสร็จแล้วครับหนึ่งข้าง เรียบร้อยเสร็จ
ไอ้เนี่ยหน้ามันเว้นนี่
ตัด
หน้ามาเตะโอกไปเลย
ออกก่อน
เดี๋ยวคอยตาคอยนั้นหน้าไม่รู้ในชุ่ม
ตัดออกครับ อันนี้ตัดออก
ไอ้นี่ยัง
ฝากฝากรถฝากรถ
เรียบร้อยไปหนึ่งแล้วครับหนึ่งข้างแล้ว เสร็จไปหนึ่งข้าง
มันต้องหัวไม่เสื้อนะต้องให้ลุงนะ
ครับ
นะ เราคุยมัน ไม่ได้พูดเลยกูจึกจึกกูใจ ตังออกไม่ต้องความต้องหัวแต่ลุงไม่ย่อย
อ๋อ ไม่กับปลายเข้มรักษาปลายเข้ม
บ้าบ้า ถ้าไม่รัวลุงต้องอยู่ หัวเราะจริงนะครับ
มันไม่ มันไม่ยึดรีโมท